สวัสดีค่ะ วันนี้แม่น้อยก็จะพามาเปิดตู้เครื่องซักผ้านะคะ แล้วก็ตู้น้ำนะคะ เครื่องซักผ้ามีทั้งหมด 3 เครื่อง แล้วก็ตู้น้ำ1เครื่องนะคะ เดี๋ยวแม่น้อยจะเปิดให้ดูว่าได้เงินเท่าไหร่ ระยะเวลาการเปิดตู้นี่แม่น้อยจำไม่ได้ เดี๋ยวดูไฟล์ Excel ตอนท้ายสุดแล้วกันเนาะ น่าจะ 2 เดือนนะ ถ้าจำไม่ผิดทุกคนอ่ะดูแม่น้อยไปพร้อมๆกันนะสำหรับตู้นี้นะคะแม่น้อยก็ลงไว้ 3 ตู้นะคะ ก็จะมีราคา 30 บาท 40 บาท 50 บาทนะคะ เพราะว่ากิโลมันต่างกันนะคะ จะมี 10 กิโล 14 กิโล แล้วก็ 18 กิโลหรือเปล่านะแม่น้อยไม่แน่ใจนะคะแม่น้อยจำไม่ได้ นี่เราก็เปิดตู้แบบนี้เลยค่ะทุกคน แม่น้อยรู้สึกว่ามันนานไปแล้วกลัวตู้มันเต็มนะคะแม่น้อยก็เลยมาเปิด ปกติจะเป็นหน้าที่ของสามีนะคะอ่ะเขาไม่อยู่เราก็ต้องทำนะคะ ทุกคนนี่ เปิดเดี๋ยวเอามาโชว์นะคะ ได้เยอะจริงๆ อันนี้เป็นคิวของตู้น้ำค่ะทุกคน ตู้น้ำส่วนใหญ่ก็จะเป็นเหรียญบาทนะคะ ก็จะนับกันยากนิดนึงนะคะทุกคน โอ้โห กล่องตู้น้ำก็อยู่ด้านในนะ คือแบบ โอ้โห หนักมาก ยกไม่ขึ้นเลยทุกคน คือแบบ โอ้โห หนักจริงๆ เดี๋ยวไปเทกันเลย นี่เยอะแบบนี้เลยค่ะทุกคน ดูตอนเทนะ คือแบบเยอะมาก โอ้โห ดูสิ
อู้เยอะมาก
แล้วแม่น้อยก็ต้องมานับนะคะทุกคน นี่นับใส่เป็นถุงเหรียญ10เหรียญ10ก็ถุงละ1,000นะคะ เหรียญ5ถุงละ500ประมาณนี้นะคะ ก็นับเก็บไว้เผื่อให้ลูกค้ามาแลกซักผ้านี่แหละค่ะ แล้วก็จะมีแม่ค้ามาแลกบ้างนะคะ คือร้านแม่น้อยจะเป็นร้านที่แบบว่าใครมาแลกเงินก็คือมีหมด ก็คือ support ให้ทุกร้านค้า แต่มีวันหนึ่งนะคะแม่น้อยลืมกระเป๋าตังค์ไว้ที่บ้านนะคะ แล้วแม่น้อยมาเปิดร้าน มีลูกค้ามาซื้อของแบงค์พันแม่น้อยวิ่งไปแลกใครก็ไม่มีใครมีให้แม่น้อยแลกเลยค่ะแม่น้อยแบบเสียใจมากก็เลยคิดว่าจำไว้นะ ถึงเวลามาแลกฉันจะไม่ให้แลก <laughs> แต่ก็ทำไม่ได้ค่ะ เพราะว่าเขาก็เป็นลูกค้าเรานะคะ ก็ให้เขาแลกอยู่ดีนะคะ แต่แค่รู้สึกไม่ดีแค่นั้นเองว่า เอ๊ะเวลาเราลำบากไม่มีใครช่วยเหลือเราเลย เราคอย support คนตลอด ก็แค่จำไว้ในใจค่ะ แต่ก็ทำอะไรไม่ได้ทุกคน ก็นับเหรียญไปเรื่อยๆเนาะทุกคน เดี๋ยวมาดูกันตอนจบเนาะว่านับทั้งหมดได้เท่าไหร่นะคะ แม่น้อยจะแยกว่าตู้นี้ได้เท่าไหร่ ตู้นี้ได้เท่าไหร่ แม่น้อยจะทำแบบไฟล์ Excel ไว้ แล้วก็เปิดวันที่เท่าไหร่ ตู้นี้ได้เท่าไหร่ ยอดรวมเท่าไหร่เนาะ เดี๋ยวมาดูกัน ยังไม่หมดค่ะ นับตั้งนานกว่าจะเสร็จ แล้วก็จะมาดูยอดกันนะคะ นี่จะเป็นยอดแต่ละตู้ที่นับได้นะคะ เดี๋ยวแม่น้อยก็จะเอามาขีดใส่ไฟล์ Excel ไว้นะคะ ไว้บันทึกไว้ดูนะคะทุกคน นี่ ประมาณนี้เลย แล้วก็จะมีวันที่ที่เราเปิด แล้วก็จะยอดเงินที่นับได้ รอบนี้ได้ 8,000 กว่าบาททุกคนเห็นไหม